ฮะทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมวัดเหลี่ยมกับผมสตีฟล็อกแปดนำนานเนี่ยฮะตอนนี้คืนนี้ค่ำคืนนี้เราเป็นคนบริสุทธิ์ครับผม
รอแป๊บ
โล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 ได้ยินเสียงเก็บไหม
ดีครับเพื่อนรัก
ฮัลโหลครับ
ว่าไงว่าไงวันนี้เรามากับผมนะฮะมีน้องแหบนะครับมีน้องไว้มีเจโดมีแซมแล้วก็มีทิศนะวันนี้แทบแซมเข้ามาเป็นเวอร์ชั่นแบบไม่มีการ์ดจอนะฮะใช้การ์ดจอ
ไม่ได้หรอ
onboard อาจจะมีอะไรแบบแปลกๆให้ดูเกิดขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ไปกันนะครับเฮ้ย
จะเอาเรื่องอยู่นะ
นะกินเลือดละ
แหบทำแล้วน้องชาย
อ่ะกินเลือดพี่
เอาดิเอาดิมาดิ
คนมันเยอะพี่กินไม่ได้
เอ้ยมันมันปิดไอ้นี่ยังไงวะ
ก็กินกินไปดิ โอ้โห ไอ้สัตว์คอนเทนต์แกโอ้โหไอ้
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย พี่ชายพี่ชายกินเลือดต่อหน้ากูเลย
โอ้โหสัตว์เต็มระบบไอ้เหี้ยรอ
เหรอ
พี่ชายกินเลือดต่อหน้ากูเลย
ไอ้สัตว์ ไอ้แหบไม่มึง
พี่ชายกินเลือดต่อหน้ากูเลย
ไม่มึงดังเกินแหบไม่มึงดังเกินเฮ้ย
ใช่หรอ
ไม่พี่โคตรดังอ่ะ
เดี๋ยวให้คนทุกคนเป็นพยานเอาไหม
ใครนะใครนะแหบใครนะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่มึงก็กูโอเคป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูใครเขาเชื่อใครมากกว่ากันมาดูเลย
เอาดิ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  โอ้ เรียกเรียกเอาพร้อมเลยขึ้นไปดูเนี่ยพี่ชายกินเอง
มึงมาดูเลย ดูดูดูที่หลักฐาน มันดูที่หลักฐานน้องชายดูที่
กินโชว์เฉยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นผมเอ้ยข้างบนข้างบนมีคนกินเลือดเหรอ
หลักฐาน ก็นั่นแหละที่ไอ้แหบมันกินกับกูน่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยแต่ผมว่าผมเชื่อแหบว่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
เอ้ย
เรา
ไอสัตว์เต็มระบบบอกเชื่อแหบ
ขอขอเป็นคนกลางได้ไหมล่ะเดี๋ยวขอเป็นคนกลางได้ไหม
ได้ได้หมดได้หมดน้องชาย
แล้วกูเป็นผีด้วย
อ้าวไอ้เหี้ยมาไอ้เหี้ยเฮ้ยแหบกับเจนโดไอ้สัตว์เอาเลยไอ้เหี้ยแหบกับเจนโดแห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 บเจนโด
จาก จากเจโด
แหบเจนโด
เย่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 
เจโดหรือ
แหบ
แค่เลือด
เปล่า
เจนโดแหบเจนโดแหบเจนโดแหบเจนโด
มาแล้ว
เย่เย่
ไข่ไว้เหี้ยอยู่ด้ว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 ย
กินเลือดโชว์กูเลยเนี่ยกูขึ้นไปดูอ่ะ
อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วยทิศทิศอยู่ด้วยใครก็ได้กูกูอยู่ก้อนนี้อะถ้าคืนนี้กูแปลงร่างบอกว่ากูเป็นเลยโอเคปะถ้ากูพูดว่าอับดุลพวกมึงพูดว่ารอแจ๊อับดุลรอแจ๊อับดุลรอแจ๊
เดี๋ยวเชื่อกู
รู้เรื่องรู้เรื่อง
อยู่ไหน
อ่ะรู้เรื่องนะดูนะอยู่ตรงนี้นะกูจะอยู่ตรงนี้นะโอเค
พี่ชายรู้เรื่อง
เจโดเป็นปะ
ไหม
โอ
เนี่ย
กูอยู่ตรงนี้กูจะ
เคโอเคโอเค
โอเคครับโอเค
อยู่กูจะอยู่ตรงนี้เลยคืนนี้เอาดิแหบมึงวัดกับกูปะล่ะอย่างน้อยๆมึงก็ไม่ได้แปลงร่างตัวหนึ่งอ่ะเอาดิ
เอามาดิพี่ แต่พี่กินโชว์ผมนะเมื่อกี้
มาดิ อ้าวก็แล้วแต่ก็มาดิก็ได้หมดอ่ะ
อ่าได
ผมผม้เป็นหมาป่านะเพื่อนเพื่อนผมเป็น
ไว้เป็นปะเนี่ย
โอ้โหไอ
หมาป่านะ
คนนึงเนี่ย
สัตว์เต็มระบบเป็นหมาป่า
ระแวงนะเนี่ย
ผมยังไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวแปลงเลยแปลงเลยเทพแซมเดี๋ยวผมโบยไอ้ไว้เอง แซมแซมกินผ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 มกินผมกินผม แซมกินผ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 ม
กินไม่ได้ผมแรก
โอ้ไอ้เหี้ย สวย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 มันชุบว่ะเทพแซม บอยไอ้ไว้ก็ไม่ได้เอาไงดีวะ ไอ้เหี้ยเว้ยแย่แล้วว่ะเพื่อนรักแย่แล้วว่ะ
ใครมีผีหมาป่าวะใครมีผีหมาป่าวะ
ไม่รู้ไม่ไม่น่ามี บอยไอ้ไว้ก็ไม่ได้ ไอ้ไว้แม่ง โบยไอ้ไว้ไม่ได้ไอ้ไว้ไอ้ไว้มันอยู่ อ่ะมา
อ่าโอเคโอเค
กูอยู่ที่เดิมกูอยู่ที่เดิมตลอด
เออ ผมเห็นผมเห็นผมดูอยู่ตลอด
รู้เรื่อง กูอยู่ที่เดิมตลอดมึงอยู่ไหนไอ้แหบ
ผมดู
มึงอยู่ไหน
อะไรผมเข้า
เมื่อกี้
มึงอยู่ไหน
ผมเข้ามาต่อจากเจโดเลย
จ่ายืนกับผมแล้วมีคนแปลงร่าง
ตายด้วย
อ่ะ
ไม่ไม่ใคร
ตายด้วย
อ่ะ
โดนกิน ใครโดนกิน
กูโดนกินเมื่อคืน
แอบโดนกินแอบโดนกิน
ผมเป็นคนชุบ
แต่โดนกินแต่ไม่ได้โดนชุบ
แล้วก็ พี่เจโดเป็นคนเป่าผีลูกซอง
อ่ะอาเจโดไม่เป็น
ใช่แล้วก็เป็นคนชุบด้วย
เน่เจโดไม่เป็นแต่ตัวเองเป็นนะพี่
มึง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 อยู่นี่มึงอย่าไปไหนมึงอยู่นี่
มามามาเอา
มึงอยู่
ผมอยู่นี่อยู่
อะไรก็ได้
นี่มึง
แล้วผม
สแกนนี่สแกน
อยู่นี่
บริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว
นี่สแกนนี่สแกน
มึงอยู่นี่
พี่
นี่สแกนนี่สแกนนี่
มึงอยู่นี่อ่ะมึงอยู่นี่มึงอยู่นี่
ไม่ไม่ไม่พี่แซม
แต่เมื่อกี้จ่าไม่ได้แปลงร่างนะจ่าอยู่กับผม
อ่ะ
ก็ไม่ได้แปลงร่างเลยแต่กินเลือดต่อหน้าไง
กูอยู่ไกลไว้แล้วกูโดนแดกด้วยมึงมึงมึงอยู่นี่
จ่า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 แปลงร่างจ่าแปลงร่าง
ทำเป็นซื้อใจ
ผมเห็นคนวิ่งเข้ามาแล้วก็แปลงร่างเลย
โอ้โหไอสัตว์เต็มระบบ
ใครไม่รู้
ทำเป็นซื้อใจทำตัว
ใช่
แต่ว่า
คน
วิ่งมาจากข้างนอก
แต่ว่าผีหมาป่านะ
กดให้หน่อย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 
อ่า ผีหมาป่านะอ่ะผีหมาป่านะ
ไม่ผีหมาป่าพี่แซมไงเราเรากดไว้ก่อน
อ่ะเก็บไว้ก่อนเอามันเลยจะได้รู้รู้
ไอ้เหี้ยไม่ได้เป็น
โอ้โหไอสัตว์ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไอเหี้ยไม่ไม่ไม่ใช่ละถ้าบอกไอแหบไม่เป็นนี่ไม่ใช่ละไอเหี้ยร้อยจัดอะ
เอ๋
อะไร
ร้อยจัดร้อยจัด
ไม่มีอ่ะไม่มีคุณกินเลือดต่อหน้า
ร้อยจัด ร้อยจัดร้อยจัด
แย่แล้ว
คุณมากินเลือดต่อหน้าผมว่า
ร้อยจัดร้อยร้อยจัดร้อยร้อยจัด
ผมเชื่อใครได้บ้างเนี่ย
โอ้คุณจะปั่นหัวคนอื่นหรอ
ร้อยจัด มึงมึงร้อยจัดไอเหี้ยคืนเนี้ยกูบอกให้
ดูดิแล้วเอาโอ้ยแล้วเอาเลือดไอ้ยหลงมีคนกินเลือดข้างบน
เฮ้ยไอเหี้ยมึงฟังกูบ้างดิวะ
พี่แซมรูดหมดแล้วว่า
เนี่ยมีคนกินเลือดข้างบน
แย่แล้ว
พี่แซม
ไอแหบมันกินเลือดไอเจโดมันสแกนไอแหบ
เนี่ยทุกเสาเลยเนี่ย
แล้วมันบอกว่าไม่มี โอ้โห
เมื่อกี้อยู่เมื่อกี้อยู่ห้าคนนะเมื่อกี้อยู่ห้า
เฮ้ย
โหวตเลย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 โหวต
คนพี่แซมกินเลือดคนเดียวนะ
โอ้โห
เลย ไอ้เหี้ยมึงฟังกูดิ
แต่ผมถือว่าเป็นหมาป่า
เออไว้โอ้
ไม่ใช่ไว้ไม่ใช่
แต่ผมจะถือว่าพี่เป็นหมาป่านะพี่แซมผมให้โอกาสพี่นะ
ไว้เป็นแต่จ่าปะวะ แต่ไว้ไม่น่าเป็นหรอกไว้กิน
มันมัน
โอ้
กล่อง
ไม่มันอาจ
ไว้มันไม่ใช่อยู่แล้ว
แต่พี่ใช่เลย
ไม่ฟังมันอาจจะมีคนที่หมาป่าไงแล้วมันก็มาเป็น
อุ้ยไม่ใช่
แก
เอามันลงเอามาให้ลงเอาให้ลง
อาจจะเป็นไปได้นะ
เอาพี่เป็นแล้วพี่จะ
ลงแล้วลงแล้ว
เอาเลยโหวตเลยโหวตเลย
มาโทษผมทำไมอ่ะ
ไม่แต่
โหวตเลยโหวตเลยโหวตเลย
แต่ในเนี้ย
เออ
แต่ในเนี้ยมีหมาป่าอยู่แค่คนเดียวนะถ้าไอไอไอนี่ไม่ได้เป็นอ่ะไอไอแหบไม่ได้เป็นอ่ะ ผมขอขอขอชีวิตได้ปะล่ะขอขอชีวิตต่อได้ปะล่ะ
เอาวัดอะ
ผมดิวแล้วนะผมดิวแล้วนะเอาเอาวะ
อะไรนะ โอ๊ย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  ชุบกูชุบกูโอเคกระแซม โบยบินเลยโบยบินเลยเดี๋ยวผมเนียนผมเนียน
ผมผม ผมไม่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 ผมผมจะไม่แปลงผมจะไม่แปลงผมจะให้ไอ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 ้ใครใครออกไปนะไอ้แหบเหรอ
เอออ๋ออ๋อ
ไอ้แหบถูกโหวตเออให้ให้ให้เป็นผีหมาป่าไปเออ
โอเคโอเค ระวังเข็มตายระวังเข็มตาย
ให้เป็นผีหมาป่าตายไปแล้วเออ
ระวังเข็มตายระวังเข็มตาย
อ่ะคุณแปลงร่างเลยคุณแปลงร่าง
ผมอยากปั่นคนนะดิแต่ว่าผมแปลงเอาเจดโดออกก็ได้ไอ้เชี่ยถ้าผมแปลงมันจะไม่เนียนวะ
เออ
ทั้งแม่งอย่าไปคิดเยอะ เออนี่ไง แตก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 เจดโดตาย กลับร่างกลับร่างผมกลับร่างแล้ว ไอ้ นี่ส่งร่างแยกกูส่งร่างแยก เฮ้ยไอตัวนั้นไม่ใช่เจโดหรือเปล่าวะไอคนที่ตายใช่เจโดปะวะ ทำไมมันมีตัวละครเหมือนกันน่ะ
ไม่ไม่ไม่รู้
ชุดแดงอ่ะ
ไม่ เจโดเจโดยังอยู่
เชี่ยเฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
ส่วนอะไรส่วนอะไรส่วนอะไรเดี๋ยวผมไปช่วย
เดี๋ยวอะไรน้องชาย
แวะไป
ยิงพี่ทำไม
ผมขอโทษพี่ชายผมอาจจะต้อง เอาตึงไงผมผมตึงอยู่แล้ว
ไอ้สัตว์กระสุนหมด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 
ไปเชื่อถึงคนวะเนี่ย
กระสุนหมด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 
เขามาช้าสเต็ปเนี้ยไปเดินหาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ให้เดี๋ยวปักให้ ผมอาจจะเอาคอนเทนต์ พระไป
เฮ้ยแล้วเจอ
ไปรีบจบไปเราเอาเขาตึงเรารีบ
โอ้โหกูสาววางใจ
เรืออับดุล
ว่ากูแดกเจดโดไปแล้วแม่งเอ้ยเมอร์ลินกะอะไรวะเพอร์ซิวัลมันมีตัวหนึ่งใส่ชุดแดงแล้วก็ใส่หัวเหมือนเหมือนเจดโดเลยอ่ะมันไม่ใช่เจดโดเหรอวะ
พี่กินไว้ จะโดนมีหัวฟักทองโดนมีหัวฟักทอง
อะไร
ตึงอะไร
อีกตัวดูผิดเหรออ๋อเฮ้ยดูผิด มันเป็นตัวหัวตั้งโอ้กูพูดว่าอับดุลไงมึงพูดว่ารอแต่
แต่กูกินเลือดให้ไปโบไอแหบ
อุตส่าห์แบบ อุตส่าห์แบบว่าเออ ไม่ไม่แปลงร่างและไม่แปลงร่างแล้วให้ไอ้แหบไม่โดนไป
หมาป่า
โอ้โหแล้วเจดโดแม่งทำทุกอย่างทั้งชุบทั้งอะไรโอ้โหเจดโดมึงเอามันแม่งไม่ไหวไม่ได้จริงๆว่ะ
โอ้โหยับไอ้เหี้ย
เออ
รอบหน้ากู
เดี๋ยวเป็นผีรอบหน้า
ก็
ทำหมันเจดโดเออกูแดกเจดโดก่อนตัวแรกเลยไม่ว่าใครจะทำ
แดกแม่ง
โดนจับต้มซะเปื่อยเลยอะ
อะไรก็ตาม
เพราะว่ากูเลยอับดุล
มึงพูดว่าหรอแจ๊ ถ้าเกิดว่าเราอยากชนะ เราก็ต้องเป็นผี
ไม่เราฆ่าหมดแล้วเราออกเฟสแรกเลย
คู่กับเจดโดครับ
สมมติฆ่าไปสองคนแล้วอะแล้วเราออกเฟสแรกเลยได้ปะ
เฮ้ยหาเข็มก่อน
พี่ชายเข็มนะ
อะไรนะน้องชาย
เข็มนะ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 
เข็มอยู่ที่ใคร
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ได้หาเลยหาเลย หาข่าวเข็มก่อน
แรก
รอครับรอครับ
ว่าไงแหบน้องชายพี่
ไม่ไม่ใช่ผมพูด
อ๋ออ๋อเออทิศทิศทิศว่าไงน้องชายพี่
ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น เข็มอยู่ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นใครได้ไปแล้วหน้าพี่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 
แปลกๆนะพี่
กูได้กูได้กูได้หวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบ
ผมได้ลูกซองผมได้ลูกซอง
โอเคโอเค
I've got first aid.
โอ้โหไอ้เหี้ยด่านป่า
ผมวิ่งตัดของ
อะไร
เป็นลูกข่างเลยอย่างแรก
อะไรมองกูทำไมมึงมองกูทำไมอะไรไอแหบตาที่แล้วก็คือ
เดี๋ยว
ดูพี่
ตานี้เหรอ จะทำไม
ไม่ใช่ผมก็มาดูพี่เฉย
ดูทำไมแปลกๆนะถ้าคืนนี้ผมตายไอแหบนะ
พี่ชายพี่ชายไอทิศมันชอบอยู่บนบนไอ้นี่บนเขา
มันก็พูดดักไว้ทีนี้ก็
ผมว่
เรียบปะล่ะ
เรียบร้อยแล้ว
าใคร
มันแอบดูเรา
เข้าเหลี่ยมนะ
ใครใครเป็นผีก็
โอเคโอเครู้เรื่องไอที่มันชอบอยู่บนที่สูง
เก็บพี่ไว้ก่อนนะให้พี่ได้เดิน
พี่พูดอย่างเงี้ยเข้าเหลี่ยม
ไว้ชีวิต
เรา
ยาวๆ
ผู้เล่นใหม่ด้วยครับ
ใจนี่ปะล่ะสเต็ปสเต็ปไม่กินเลือดปะล่ะพี่ชายแล้วแล้วไปกินคนเอาแล้วเอาเลือด
เขาโดนโบย
อ่ะได้หมดดิ
เราจะได้ไม่ต้องสงสัยเราแรก
เพราะว่าเรามีอันนี้อยู่แล้วไงเรามีเข็มอยู่แล้ว
เฮ้ยไอ้ไว้มีเข็ม
เขาจะสแกนเราแกล้งเดินมาให้สแกนแล้วยิงทิ้งให้หมดแล้วค่อยหนี
ไอ้ไว้มีเข็มไอ้ไว้มีเข็มผีได้ยินไหมไว้มีเข็ม
ฮะ
กินไปเลยกินไปเลย
ผีอะไร ผีแซมหรือเปล่า
ผีตัว ที่สาม
This is my camera.
เก็บกระสุนไว้เลยพี่ชายกระสุนเกาะแล้วถ้าเขาเดินไปเราเราแอบถอนแท็บทิ้งก็ได้นะพี่ชาย
กระสุนเกาะ กระสุนเกาะยาเลือด
เขาเดินไปก่อนพร้อมโบดเคลียร์
สักพักไอ้ไว้โดนแดกจริง
ตั้งไอวอล งัดเลย
มีคนจะมาแอบดูผมกินเลือด
เฮ้ยทำไมเงียบกันจังอะครับพูดกันหน่อยสิ
ระแวงระแวงไอเดี๋ยวพี่แบบว่า
ระแวงครับระแวง
ผมพูดคำเดียวจับได้เลย
อย่าระแวง ชี้เลยไหมล่ะออกใบสั่งเลยไหมล่ะ
ไม่สั่น
โอ้คนมันโดดโยงเหย่งจัดเลยวะตอนเนี้ย คนมันคนมันวัดมันงัดกันแล้วอะมันโดดโยงเหย่งแล้วอะ แหมแหบน้องชายใส่เสื้อโปรตุเกสซะด้วย
อะไรพี่นั่นแหละเสื้อมันหล่อไงผมใส่
สเปนไอสัตว์แก้กูด้วย
อ๋อ ผมไม่รู้ไงผม
พี่ชายต้องวิ่งแยกออกจากฝูงชนนะตอนนี้
ค่อนข้างความรู้น้อยอะ
เอาไงคืนนี้เต็มระบบเลยเหรอ
แบบ
ใครแท็กใครแท็กเจโด
ไม่รู้อ่ะ
โดนโลชนทั้งคนทั้งวัว กูมาละ
ผมต้องซื้อใจ
อ้า นี่ไงโอ้โห กูโดนแท็บทั้งผีทั้งร่างปลอมร่างจริง และจังหวะนี้กูไม่ยอมแล้ว ปุ๊บ ออกอย่างล่างปุ๊บหลบผมหลบไงแล้วหลบไงโอ้โหมีแต่ปืนพกอย่างนี้ แดกก่อนเลยหนึ่งเลือด
ซื้อใจใครไม่รู้
แหบเหรอ แหบหรือเปล่า แล้วกูแปลงร่างเป็นวาตาได้ได้ มันอยู่นั่นมันอยู่นั่น มันจะจุก ออกขวายังไงใครโอ้ย
ออกนะ
โอ้ ออกแล้วเหรอ
เกือบตาย
เมื่อคืนผมใส่ฟิลนะอันนึง
ใส่ไปสองอันนะแล้วผมตายด้วย
โอ้ยเชี่ยทำไมใส่ฟิวมันเยอะจังอ่ะ
Time for some firework มึงออก
มันต้องมีคนพูดโกหกแน่นอน
มึงมึงออกมาดิมึงออกมาดิ
เมื่อคืนผมไม่ได้ใส่เลยฮะโดนไล่
อ่ะมึงมึงออกมาดิ
ใช่หรือเปล่าโดนไล่หรือไล่เขา
ไอพีไอพีร้ายมึงออกมาสิ
มึงออกมาดิ
พี่ชาย
กูไม่ออกกูออกแล้วกูเอาอะไรแดก เอ้ยแซมแม่งเป็น security เฝ้าประตูซะแล้วไอผีตัวนี้เหลี่ยมเยอะนี่น่าจะเจนโดหรือเปล่า
ไปกินเลยละ
ถ้าผมถ้าผมเข้ามาผมก็ได้ยินเสียงเจโดแล้วนะ
ไอ้ทิศทิศรู้มือนะทิศรู้มือนะ
รู้มือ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 
รู้มืออะไรกันวะ
พี่ชายกินเลือดนะแอบไปแอบที่อื่นดีไหม
แต่ไม่ใช่ผีหลอก
ไม่ไม่ได้ว่ะพี่ชายต้องต้องต้องไม่กินเลือดว่ะ
เฮ้ย เมื่อกี้อะไรแดงๆข้างบน
ต้องไม่กินเลือดเลยต้องไม่กินเลือดเลย เฮ้ยใครพังฟิว
เฮ้ย
เออ
มีคนพังฟิวมีคนพังฟิว
ใครพังฟิววะได้ยินทางขวาตรงเนี้ย
เฮ้ยอาซูจิคารุดะวิ่งวนมา
ไหน
ไหน
เฮ้ยแต่ว่าแถว
พี่ชายต้องหนีต้องหนี
โอ้โห
นี้ตอนแรก
นี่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 อันนี้อันนี้อันนี้
นั่นแหละพี่วิ่งมาจากตรงนั้นแหละพี่วิ่งอ้อมมานี่เลยพี่ชาย
ไหน ใช่ไอไอไว้ไว้ได้ยินเหมือนกันใช่ไหม
ได้ยินครับ
ไอไอเจดโดหรือเปล่า
เมื่อกี้
ได้ยินได้ยิน
พังฟิลดูดู
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
ได้ยินได้ยินไม่ใช่
มันอยากจะพัง
ไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงมึง
ตามหลังผมมา
เจโดไม่ใช่
ไม่มึงมึงอยากพังฟิวเพื่อนี่หรือเปล่า
ไว้ไว้ตามหลังผมมาไว้เป็น
เจโดผมเห็นพี่ชาย
ไม่ใช่
พยานได้
วิ่งมา
ไม่ใช่เจโดไม่ใช่เจโดไม่ใช่เจโด
มันอยากพังฟิวเพื่อกลางกลางคืนเร็วๆหรือเปล่า
ไว้ไว้เป็นพยานได้ไว้เป็นพยานได้ไว้เป็นพยานได้
ไม่ใช่เจโดไม่ใช่เจโด
สแกนไหมล่ะพี่ชายกับผมปะล่ะ
ใครใครใคร
มาเร็ว
ใคร
แต่ผมเห็นพี่ชายวิ่งวนมานะตอนเจโดฟิวพังอ่ะผมอยู่ข้างบน
สแกนพี่ชายกับผมปะล่ะ พังฟิวพังฟิวพี่ชายพังฟิวนะ
จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว
เดี๋ยวผมได้นะเมื่อกี้
สแกนแค่จ่าไหมครับผมถ้าสแกนผมแล้วไม่เป็นจ่าตาย
มาสแกนเร็วๆเจโดเออจะสแกนใครก็ได้มาเร็ว
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
ไอ้เหี้ยกูหาพังฟิวก่อน
พี่ชายผมยิงฟิวแล้วนะ
สักคนนะสักคน
เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นนะว่าพี่ชายฟังพังฟิวแล้ววิ่งวนมา
ผมยิงฟิวแล้วนะผมยิงฟิวแล้วนะ
คนอยู่ในศาลา
ผมไปกินเลือดแล้วผมไปกินเลือดแล้วไอ้นี่ละ
เหยียบดิเหยียบเร็วเร็ว
พี่ยิงฟิวให้
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยมืด มา
ได้เวลาล่าแล้ว
ใครทำหลอยวะ
มีแค่สองคนพี่ชาย
ใครทำหลอยวะเย้ย ผีติดคือ ปล่อยตัวปลอมไปก่อนแยกก่อน แยกก่อน กูแยกแล้วกูแดกแดกละกูแดกโอ้โหเกือบแล้วเกือบได้อร่อยโอ้โหแล้วทอดตรงนี้อร่อยห่อเอาตายไปหนึ่งหายไปหนึ่ง แซม หลังเข้านะแซมแซมหลังเข้านะแซ
เหลือที่จับพี่ชาย
ม หลังเข้านะเพื่อนรัก
เหลือพี่ชายเออ
เข้ามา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 เข็มอยู่ที่พี่น้องชายไม่ห่วง ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เขาอยู่นี่เขาอยู่
ฝั่งนู้นมี อย่ามันหนีไม่ได้อย่ามันรอดเฮ้ยโอ้โห อยู่ดีๆก็มาสู้กันอย่างนี้ทำไมโอ้ย เราจะไล่ตัวเดียวกันทำไมวะ คนละตัวคนละตัว เดี๋ยวพี่ไปตัวนี้เองเดี๋ยวไม่รอด
ตอนตอนจะเกิดอ่ะตอนจะเกิดอ่ะตีมันเลยก็ได้มันจะได้ ผมเตรียมออกนะพี่ชายได้เลย
เฮ้ยโอ้โหผมเห็นครับตาผมดีจอผม โอ แอล อี ดี โฟร์ เค
ร้อยสี่สี่
สี่ร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์ครับจอผมทดทีอันนี้ขิงหรือเปล่า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แล้ว เนี่ยจะได้ใช้
ยังไง
เฮ้ยเขาวิ่งตามมา
ยังไง ยังไงโอ้โหโอ้โหชุบชับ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  มึงเก่งนักเหรอมึงเก่งนักเหรอ
ได้เข็มปะ
เฮ้ย แน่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  ผมไม่ยอมออกง่ายๆหรอกเหลือแซมกระทิตโหลดรอไว้ก่อนเลยผมจะรอแบบว่าสามสิบวิเลยอะผมไม่ออกไปง่ายๆแน่ ยี่สิบสิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสเต็ปผีรอ เนี่ยเมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงปืนนะ
เทพจ่าออกมาออกมาเดี๋ยวผมจะปักเข็มเขา
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
นี่นี่นี่เทพจ่าหันมาหันมา
กูเดินได้ก็
พี่ชาย
ล่วง
ชาย
โอ้โหรังแกคนไม่มีทางสู้ด้วย
ล่วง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  ล่วง
ข้างหลังพี่ชาย
อะไร
มานี่วิ่งกลับมา
เออ
ถ่ายรูปกับไอทิศหน่อยเอาไปที่ระลึก
เออ เย้
นี่กูต้องเลี้ยงไว้ฆ่าใช่ผมขอฆ่าพี่เลยได้ไหม
ฮัลโหลทิศอยู่ไหนทิศ
เฮ้ยมีชุบไปด้วยเหรอ เอาชุบไป
กูชุบมาฆ่ากูชุบมาฆ่ากูชุบเองฆ่าเอง กูชุบเองฆ่าเอง ไหนเพื่อนรัก เพื่อนรักอยู่ไหน เพื่อนรักแซมดอสันอยู่ไหน
เดินหาในหญ้าพี่ชายพี่ชายพี่แซมเขาชอบแอบในหญ้า
โอ้แล้วด่านนี้มันยากเยอะมากอ่ะ
แล้ว หญ้าเลยหญ้าเลย
น่ารักชิบปุ้งเลย
ตายโดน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 รอรอรอข้ามรอข้าม แยกกัน
หาไม่เจอวะ
ครับ
เฮ้ย เกิดตรงไหนวะ หากูหากูหา กูหา กูหา หามันไปไหนวะแม่งเอ้ย
ไอ้ยังไง ขอแอบตรงย่า
อยู่ย่าไหนวะเจโด
ตรงย่าตรงย่า ไปรอประตูเลยพี่ชายเรากินได้สองคนอ่ะถ้าเราไม่โดนถ่ายรูปพร้อมกัน
ประตู
ไป
เฮ้ยเฝ้าประตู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 
นี่นี่นี่ถ่ายให้ผมทำผมคนนึงทำผมคนนึง
เฮ้ยเฮ้ยอยู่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 ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นแหละ ไงกูเฝ้าประตู เออสวย
อ้าวพี่ไม่ได้ชุบมาเหรอ อ้าวพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ชุบมาเหรอ
พี่ชุบแบบว่าชุบมาแล้วกินมันอร่อยไงเหมือนลูกชิ้นชุบแป้งทอดเนี่ย
ซ้ำไป
พี่แซมจูอย่างนะ
ยึดมันหนีไปไหนไม่ได้แล้วด้วยดิจองแล้ว
<laughs> มันกินเปล่าๆไม่ได้ดิมันต้องชุบแป้งทอดดิมันถึงจะอร่อย และค่ำคืนนี้เราจะเป็นนักสืบเต็มตัวครับเนี่ยอันเนี้ย อ่ะมาก่อนเลยอย่างแรกเลย เอามาก่อน
I've got the tracker.
เฮ้ยเข็ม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 แน่
Shout if you need a medic.
<laughs> กูแยกไม่ได้ด้วย โอเคโอเคเป็นคนไงผมก็ไม่จำเป็นต้องแยกหรอก่
เพื อนรัก
ว่าไงล่ะเพื่อนล่ะ เฮ้ยเพื่อนรักเพื่อนรักกินนี้ให้ดูหน่อยดิเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
ได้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 เดี๋ยวผมกินให้ดู
เออมามากินเนี่ย
แป๊บนึงนะ
แบบยก
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
กึบเลยนะกึบเลยนะ
เออได้ได้ได้อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮันแน่
เออผมกินไม่ได้อ่ะ
โอ้
มันบอกว่า only only the fated have use อะไร for อะไรสักอย่าง
คอไม่แห้งเหรอวะเพื่อนรัก อ๋อโอเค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 นึกว่ามันเขียนว่า drink blood ไง drink blood
อ๋อ drink blood แต่ดูท่าไอทิศน่าจะ drink blood อยู่นะ
พี่ชายเสียงดังมากอ่ะดังแบบระเบิดเลย
ดังระเบิดเลยเหรอ
เฮ้ยผมไม่ดิ้งบาท
เออมันมันดังระเบิดระเบ้อเลยอ่ะ
ดังแบบระเบิดระเบ้อเลยเหรอ
ดังแบบดังจัดอ่ะ
ก็ธรรมดาก็พี่คนดังไงน้องชาย
พี่ชายขอขอเป็นคนแบบไม่ดังหน่อยได้ไหม
สิบเจ็ดวิที่แล้ว
อ้าวไม่ใช่แล้วเขาอยู่กัน
เป็นไงเป็นไงเสียง
อ้าว
หมดเนี่ย
เอางั้นก็เอ้ยเดี๋ยวแถวนั้นมีแค่จ่านะฮะ
ดีขึ้นไหม
โอ้ยดิ้งบัตรเลย
เฮ้ย กูไม่ใช่แล้วนะกูปรับเสียงอยู่นะ
แถวนั้นไม่บัตรก็คนเอ้ยไม่จ่าก็คนพูดนะเมื่อกี้
บัตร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 ดิ้ง
ชิบ
บัตร
บัตร
หายแล้ว
เธอ
ดิ้งบัตรดิ้งบัตร
หายแล้วดิ้งบัตรแล้วไอ้สัตว์ใครจะอยู่ให้อยู่ใคร
กูว่ากูว่าไว้ละไว้เป็นผี
Using the tracker.
ไอ้ไว้เป็นผีแน่นอนร้อย
เออเออมีมีอยู่คนหนึ่งที่น่าสงสัยก็คือไอ
ก็คือ
ฮัลโหลฮัลโหลพี่ชายพี่ชาย
ใครอะ
ไอ้แหบ
ไอ
พี่ชายได้ยินเสียงผมดังไหม
เหรอ
แค่ไหมแค่ไหม
อ่าเทพจ่าเทพจ่าได้ยินเสียงผมดังปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดังอยู่พอดีพอดี
ไอไอใครใครใครเล่นตัว
แล้วทำไมเทพจ่า
ไม่ดังไม่เบา
ลาเชลอะ
เสียงดังมากอ่ะ
ใช่ปะลาเชลปะเล่นตัวทอง
กูเบาแล้วนะกูเบาเสียงกูแล้วนะ
ผมไม่ได้ยินใครเลยตอนนี้เสียงเทพจ่าดังมาก
มันยังดังอยู่เลยอ่ะ ยังดังอยู่เลยอ่ะ
ใช่เหรอ
ดังแบบดังระเบิดระเบ้อ
อ่ะโอเคยังอ่าสวยแล้วก็ไม่บอกกันน้องชาย
ไม่
พอดีว่าพี่ก็คนดังนิดนึงไงพี่ก็เสียงพี่ก็ดังหน่อย เฮ้ย ผี แล้วกูไม่มีอะไรสู้ผีเลยคืนนี้กูมัวแต่ขี้โม้ โอ้โหไอสัตว์เรียบร้อยเต็มระบบครบจบระบบ โอ ซี ใส่ ปักตรงนี้ก่อน อือ เอ้า โอ้โหไอสัตว์กูปักปุ๊บแดกปั๊บ โอ้โหแม่งเฝ้าศพด้วย แซมแซมเพื่อนเพื่อนเพื่อนรัก ซีเว่เพื่อนก็คือตอกบล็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 อกเอ
เดี๋ยวเราไปออกคนเดียวกันเอ้ยนี่นี่นี่พี่แซมมาพี่แซมมีเข็ม
อ ไอ้เหี้ยเจ็ดโจ้
กลัว ออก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 ก่อนได้เปรียบออกก่อนได้เปรียบออกก่อนได้เปรียบ
ไอ้เหี้ย
ออกไปกินเลือดพังฟิวเลยนะออกไปกินเลือดพังฟิวเลยนะ
น้องชายกู
ฮัลโหลครับ
ออกไปกินเลือดพังฟิว
ใครวะเจ็ดโดมันอยู่กับใครวะ
ได้ยินไหมได้ยินไหมแหบ
ใครยังมีใครมาหรือยังครับเนี่ย
ไม่ได้นี่
โอ้โหไอแฮบไอแฮบกับ
ออกไปกินเลือดพังฟิวเลย
เหี้ย
อ้าวเออไม่ใช่จ่าเพราะจ่าตายโอเค
เจ็ดโด
หาขวดเลยไปเจอ
ใครทำเครื่อง
กินเลือดกินเลือดพังฟิวเลยไม่ต้องมารวมไม่ต้องมารวม
แย่
อ่
แป๊บนึงผมมีคนที่สงสัย
ออกมาคนแรกอะ
า
กินเลยเหรอ
กินเลย
ไปหาที่อื่นกินที่อื่น
ไอไปที่สแกนหน่อยเดี๋ยว
กินไปเลย
เมื่อกี้อยู่ดีผมโดนข้างหลังเฉยเลย
ได้เลยเอ้ย ตรงนี้น่าเลือดหายนะ
มา เจ็ดโดมาละจังหวะนี้
ยี่สิบแปด
เรา
ที่สแกนหน่อยพี่
จังหวะนี้นัวเครื่องสแกนละ
เดี๋ยววิ่งออกนะยิงคนแล้ววิ่งออกกันนะถ้าเขาสแกนเรา
นี่โอ้ยเจ็ดโดมันสั่งผีใหญ่เลยวะเราเรื่องเกินโอ้แล้วแหบกับเจ็ดโดว่ะสองคนนี้รู้
อยู่นี่ครับ เมื่อ
เดี๋ยวเรา
มือกัน
คืนจ่าตายผมโดนกัด
มาไว้บอกแล้วเพนดีไว้แจ้งแล้วว่าเมื่อคืนจ่าตายผมโดนกัดแล้วยังไงจังหวะนี้
ไอ
ถ้าไม่เราคิวเรากินคิวได้แล้วเว้ยถ้าเราหนึ่งเลยเราโดน
อ่ะเหยียบดิ
ขอที่สแกนได้ไหม
สแกนอ่ะเรายิงคนสแกนเลย
เหยียบดิ
สงสัยบางอย่าง
ไม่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 
อ่ะยิงคนสแกนอ่ะเหยียบดิเหยียบไม่มีใคร
แก้แค้นให้เพื่อนรัก
ถ้าหนึ่งในเราโดนสแกนยิงเลยนะยิงเลยนะยิงคนให้ล้มหมดเลยนะ
<laughs>
จัดไปพี่ชาย
เออถ้าหนึ่งในเราโดนสแกนว่ะอ่า
คิดผิดแล้วพี่
เอ้ยทิศทิศ
ไอทิศไม่ใช่ว่ะ
ทิศมันคีน
เฮีย
งั้น
ไอแหบ
เอ้ยเนี่ย
<laughs>
ใครออกมาจากฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นอ่ะเลือดมันหาย
ไอแหบวิ่งไอแหบวิ่งไอแหบวิ่งวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ไอ้แฮบวิ่ง
แหบยังไม่พิสูจน์นะถ้าคนมันยิงสวนเลยนะ
เอาไปละเจโดยิงแม่งเลยเจโด
เอาปะล่ะ
ผมว่าพี่แหบ
เออเอาไอแหบอะยิงมันเลยใช่
เนี่ยอะไรอ่ะ
เอาแล้ววะ
ไอแหบอะชัวร์
มันจะกินมันจะกินเลือดด้วยนะแฮบอะ
แล้วก็แล้วก็อีกคนนึงไว้บอกว่าไอ้เหี้ยถ้าอย่างเงี้ย
ผมโดนกัดไปอะเมื่อคืน
ไอแหบวิ่งไปพังฟิวไอแหบวิ่งไปพังฟิวแหบวิ่งไปพังฟิวเราชนะได้ วิ่งไปพังฟิวไป
เอาเลยเจโดไอแหบยิงมัน
เอาดิ พังเลยพังเลยครับพังเลย
ไปหามาให้ผมเรียกพี่เดี๋ยวผมวิ่งไปบด
นึกว่าเชียร์ผีทำไมวะ
คนอยู่มีคนอยู่มีคนอยู่พังไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวผมผมผมหาให้
ผมผมเจอ
มีคนอยู่พังไม่ได้อยู่กัน
เนี่ย
ผม
สองตัวเลย
อยู่เนี่ยหน้าผมเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มึงก็พังพังไปเลยครับ เออ
กินเลยกินเลย พี่แซมแหลกพี่แซมแหลกไว้ไว้พี่แซมแหลก
เออ แล้วกินอีก แล้วกินอีกหนึ่งที่โดนกิน
ทรมานพี่แซมหน่อยเว้ยเฮ้ยเขาชุบพี่แซมชุบ
เฮ้ยแซมชุบว่าสวยแซมเพื่อรัก
ได้อยู่ได้สองสองอ่ะถ้าเขาชุบอ่ะ
สู้มันสู้มันสู้มัน
กินให้หมดกินให้หมด
จังหวะนี้มันต้องสู้โอ้โหเชื่อเอ้ยหันหลังชนฝาจัดจังหวะนี้
กินอีกสี่ห้าคนอ่ะ ได้อยู่ เขาเห็นแล้วนะยิงแอบเนี้ยไม่ได้แล้วยิงฟิวไปแล้ว
เออ ยังไงก็ต้องผีมันก็ต้องกินเลือดหลายหลอดหน่อยอ่ะความจะกินอีกคนหนึ่งได้อ่ะ
เดี๋ยวล่าเลยล่าเลยเราไม่มีเวลา
ออกไปตอนนี้คนเหลือสามคนนะ
มึงมาแอบที่นี่ด่านมันโล่งมาก
คนก็ต้องสู้ได้จังหวะนี้แหละ
นู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นคนนึง
แล้วถึงเวลา
ต้องให้ได้อีกคนนึงนะถึงจะเสมอเสมอแล้วไปวัดปืนเอาอ่ะ
ที่สู้ได้กันบ้าง แล้วโอ้โหส่องไฟช้าไปหน่อย
วางวางหมดแล้ว นี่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 
อย่าไม่ไม่ติดไปเออ
เลยเดี๋ยวไปหาคนอื่นต่อ เฮ้ยต้องออกไหวพี่อ่ะ หาคนไม่ได้หาคนไม่ได้ออกออกออกพร้อมกันออกพร้อมกันไปยิงลุมยิงลุมยิงเอาเก็บฝั่งนู้น ลุมยิงสบายเราเราเป้า
เฮ้ยคนจะชนะไหมวะ
โอ้โหผีเหลือสอ
ไปหาเข็ม
ง
พี่เหลือสองคน
แย่
ไปด้วยกันนะนี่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 
เหลือสาม
โอ้ยโอ้
โอ้โห
ไอทิศมาไอทิศยิงไอทิศยิงชุบหน่อยได้ปะไอทิศเราชุบหน่อยได้ปะ
โอ้โหแล้วลูกซอง
สวย ชุบชุบ
แซมอยู่ไหนโอ้ยยัดแค่แม่งมันมันผีนักมันปืน โอ้โหลูกซองนัดเดียว
บวดออกได้บวดออกได้พี่ชาย
โอ้โหเหี้ย ไอ้เหี้ยลูกซองโป้งเดียวโป้งเดียวเลยวะไอ้สัตว์มันโป้งฉึกฉึกโป้งฉึกฉึกเลย
โอ้ my god
ไอ้เจดโดมึงมันโป้งฉึกฉึกโป้งฉึกฉึกเลยอ่ะไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
พี่แหบจริงด้วย
มึงเล่นลูกซองหรือเปล่ามึงกระโดดยิงโป้งฉึกฉึกโป้งฉึกฉึกเลยน่ะ
ไม่ผมไม่ได้เล่นลูกสอง
ใครเล่นลูกซองวะโอ้โหไอ้เหี้ยแหบไอ้สัตว์
ผมเล่นพี่
แม่งยิงเป็น พี บี เลยไอ้เหี้ย
กูยิงตัวละเม็ดเลย
ผมก็ว่าอยู่ว่าจ่าไม่น่าเป็นผมแท็กไว้จ่าตายเลยทีนี้
บอกแล้ว ผีกระเบ้าไอ้เหี้ยมาตั้ง
แม่งบอกผิดจ่าไม่น่าเป็นจ่าแตกก่อนคนแรก
ทั้งกล้องทั้งไฟผมมันเอาไม่รอดเลย
ตอนแรกกินทิศนั่นแหละ
ผีเดินเกมไม่เป็นเลย
กินทิศนั่นแหละแต่ว่าเทพจ่ากระโดดเข้ามาปากแถบมันกิน
ตอนแรกอ่ะตอนแรกอ่ะจะจะสแกนไอ ไอตัวผู้หญิงอ่ะหัวทองอ่ะใครวะไอไว้เหรอ
พี่พี่แหบ
ใช่
ตอนแรกผมว่าจะเอาไปสแกนพี่แหบ
อ๋อผู้หญิงหัวผู้หญิงหัวทองทองใส่หมวกไงนะไอแหบ
ใส่หมวก
ไม่
ใช่ครับใช่พี่
ใช่ไหม
จังหวะมึงดีกันมากเลยนะไอ้เหี้ย
เออตอน คือตอนแรกอ่ะตอนแรกอ่ะจะจะสแกนในแหบแหละแต่พอดีไอทิศมันพูดมากไปหน่อยก็เลยสแกนแม่ง
พอเกม
<laughs>
พี่ผมพูดอะไรวะผมยังไม่ได้พูดเลยพี่
เออ
ก็เลยหันซะ
อยู่ๆอยู่ๆมัน เอออยู่ๆมันก็ออกเสียงอะคือแบบอยู่ๆก็แสดงความคิดเห็นปกติมันจะนั่งเงียบๆไง
โอ้น้อ
ก็เลี้ยวไปเลย
ไอ้สัตว์เลี้ยวไปเลย
เออก็เลยเลี้ยวไปเลย
กูไม่ได้ยินคำนี้นานแล้วไอ้สัตว์เลี้ยวไปเลย ไอ้เหี้ยแล้วอะไรรู้ไหมกูกำลังปักแถบอยู่กูเงยหน้ามาปุ๊บอาใจตัวเอง ไอ้เหี้ย